เฮ้ยพี่นิวครับ
ครับ
นี่มันเอาผาดคันใหม่เหรอ
ใช่คันคันที่แล้วขายไปแล้ว
เอ้า
ลงแป๊บเดียว
ขายไปตอนไหนวะ
เอ้ยช่วงนี้ ช่วงนี้ใกล้ปีใหม่แล้วรถตู้รถครอบครัวแบบนี้จะขายดี
โอ้
อ่ะสำหรับใครที่พลาดคันที่แล้วไปนะครับคันนี้มาใหม่ อ่าปีใหม่กว่าเดิมวิ่งน้อยกว่าเดิมดีกว่าเดิมเอออ่ะเดี๋ยวพารีวิวให้ดูอ่าคันที่แล้วเป็นไฮบริดคันนี้เป็นสันดาปเป็นน้ำมันล้วน
อ๋อ
อ่าอ่ะผมพามาชม Toyota Alphard คันนี้เป็น สองจุดห้า เอส ซี ปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์เพียง ห้าหมื่นเก้าพัน โลคันนี้เป็นรถเจ้าของเดียวเราเปิดห้องเครื่องให้ดู
ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นภายในสีเบจด้วย
อ่าคันนี้ภายในสีดำ
เออ
คือจริงๆภายในสีดำเนี่ยจะดูแลง่ายจะดูแบบไม่สกปรก
อ่ะก็จริงก็จริง
ตัวรถคันนี้ body นะครับไม่เคยทำสีเลยบางเดิมทั้งคันสีเดิมโรงงานดูจากดูจากหัวน็อตนี่หัวน็อตนี่แล้วก็หัวน็อตฝากระโปรงโลโก้โตโยต้าอ่า สติกเกอร์อะไรต่างๆอ่าเป็นรถนำเข้าจากญี่ปุ่น
อ๋อนี่สติ๊กเกอร์ญี่ปุ่นนะเนี่ย อ๋อเป็นตัวเพจสติ๊กเกอร์อะไรแบบเป็นญี่ปุ่นเลย
ใช่
ต่อไปก็เป็นเครื่องยนต์
เป็นเครื่อง สองจุดห้า เบนซิน
อืม
ภายนอกตัวรถจะเป็นสีขาวนะครับ แบบ สีเดิมโรงงานไม่เคยทำสีเลยล้อแม็กขอบสิบแปดอ่าตรงรุ่นมือจับเป็น keyless นี่ นี่ keyless แล้วก็ประตูสไลด์ไฟฟ้าสองข้าง
อืม
เออลืมบอกเบาะคู่หน้านะเบาะคนขับกับเบาะคนนั่งเนี่ยปรับไฟฟ้าอ่ามีดันน่องมาให้ด้วยนี่คือดันน่องคนข้าง
อ๋อดันน่อง
นี่ดันน่องนี่
อ่า
แล้วข้างหลังจะเป็นอ่า luxury premium แบบ ทรงเบาะเบาะปรับไฟฟ้าทรงมิกกี้เมาส์อันนี้มีดันน่องเหมือนกันนี่ดันน่องเหมือนกัน
อ๋อ อ๋อ
อ่า
ดันน่องมันก็ยืดขาได้นะคนเฒ่าคนแก่นั่งสบายนะ
ใช่ข้างหลังจะเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับก็เบาะ เจ็ดที่นั่งครบ อันนี้มานี่
อืม
บางบางคันจะไม่มียางอะไหล่มาให้ไปคันนี้มียางอะไหล่มาด้วยนี่ซ่อนในนี่
เฮ้ย อ๋อเฮ้ยสวยว่ะอ๋อเป็นเป็นล้ออะไรเลยเหรอเฮ้ยนี่ล้อญี่ปุ่นเลยเนี่ย
เออ อ่า หล่อญี่ปุ่น
เออเฮ้ยเข้าท่าว่ะ
อ่าแล้วก็อุปกรณ์ทุกอย่างครบ หัวหมอนอีกอันนึงถุงใส่หัวหมอนอยู่นี่ครบครับ
โอ
เพราะว่าอุปก้รณ์ครบคันนี้
เออเออเออ
อันนี้อ่ะฝาท้ายไฟฟ้า
เข้าท่าเข้าท่าเข้าท่าก็
อ่ะไปดูภายในไปดูภายในข้างหน้า ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าสองข้างแล้วก็มี memory สามจุดนี่
อืมเซ็ตได้
อ่าแล้วแล้วนอกเหนือจากนั้นด้วย อ่า มีตัวปรับร้อนเย็นนี่ซ้ายขวา
อ๋อ
ใคร ใครเย็นใครเย็นก้นก็ปรับให้มันอุ่นอุ่นอุ่นก้นเออ
อุ่นตูด เขาเรียกอุ่นตูด อุ่นตุส
อ่ะ
อ๋อมีเอ้ยพวกรถญี่ปุ่นอ่ะจะมีอุ่นตูดจริงเพราะว่าเมืองเขาหนาว
ใช่
เขาจะมีอุ่นตูดเออ
อ่ะ ดูเลขไหม นี่ เลขไมล์ห้าหมื่นเก้าพันโลนะครับรถเจ้าของเดียว อ่านี่นี่นี่มาดู